สบายดีทุกผู้ทุกคน มื้อนี้กะสิพามาเบิ่งต้มปลา ต้มปลากินแล้วก็สิลงเฮ็ดงานเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะ ทุกผู้ทุกคน สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาต้ม พามาเบิ่งกินต้มปลาเด้อพี่น้อง ต้มปลานิลใส่ใบบักขาม ต้มปลานิลใส่ใบบักขาม ทุกคนบ่หอม ลืมใส่กระเทียมเมื่อกี้ นี่คือกับแกล้มเด้อ ผักแกล้ม มีผักหอม ใส่ได้หลายเลยผักหอมนี่จ้ะ ปิดฝาหม้อบัดนี้ ฟดอกๆ แล้ว นี่ ตักไปแล้วมันก็สิบกแหน่จักหน่อย ผักเฮา ปลาตอนใหญ่ๆ คนปลา คนตอนปลาขึ้นนี่
มีหมดกลาง มีหมด
นี่ ปลานิลสดๆ นี่แหละ
พันจ้ำแจ่ว
พันจ้ำแจ่วกินแบบบ้านเฮาเลย กินแบบผักคาวทอง ผักคาวทอง ผักอันอีเลิศ ผักกะหอ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต้มปลา หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ มีแจ่ว นี่ก็ข้าวหุง
มีไง
นี่ผักแกล้มเฮา
ถ้าปลูกเอง
ผักอันสะระแหน่ ผักเขา เอ้ย หยังเกาะเขาเอิ้น ผักกะหอ ใบผักอีเลิศ ผักคาวทองเลยเด้อพี่น้อง โอ้ ผักอีเลิศใบใหญ่ขนาดเลย แล้วเรียบร้อยแล้ว มีแจ่ว นี่ก็ข้าวหุง